มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่โชว์รูมเพชรยนต์ค่ะ สาขาสองนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ถัดจากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ อ่า หาได้ง่ายเลยนะคะ อ่า อยู่แยกมีนบุรีนั่นเองนะคะ อยู่ ตรงข้ามเยื้องๆกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ ค่ะวันนี้แพตตี้มีรถมานำเสนอนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ อ่า เป็นกระบะ สี่ประตูนะคะ คันนี้เลยค่ะ Toyota revo นะคะ สองจุดสี่ อี นะคะ ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เราขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ คันนี้รถสวยมากนะคะ รถเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่ารอบๆคันจะสวยขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่า ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นตาไฟ multi-reflector นะคะ อ่า สวยๆนะคะ ออกแบบมาใหม่หน้าสวยเลยนะคะ อ่า ตัวนี้ได้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ขึ้นมาด้วยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นรังผึ้งนะคะ สวยๆเลยนะคะ ก็จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นแม็กนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ เราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ เราให้ดูรอบๆรถเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ เราคัดสรรมาให้คุณลูกค้านะคะ รถสวยนะคะ คัดเกรด เอ นะคะ อ่ารถไม่เคยเจออุบัติเหตุหนักเลยนะคะ อ่าพลิกคว่ำจมน้ำ อันนี้เราไม่เอาเข้ามาให้ลูกค้านะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ อ่า ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้นะคะ ค่ะ รถเรานะคะ maintenance ศูนย์นะคะ ค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกค่ะ ค่ะ ส่วนตัวมือเปิดก็จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็น Prerunner ด้วยนะคะ อ่า เป็นตัวสูงนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ สวยๆนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เนาะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเอาไปไว้ใช้งานนะคะ พร้อมแม็กไลเนอร์นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะรถที่นี่สามารถโอนได้ทุกคันนะคะเล่มทะเบียนพร้อมครบนะคะถูกกฎหมายค่ะ นะคะเราไปดูในส่วนด้านในกันค่ะ ภายในนะคะ สวยๆนะคะเดิมๆนะคะส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยไล่ ได้นะคะ ค่ะ เพิ่มระดับเสียงเชื่อมต่อนะคะ กับโทรศัพท์นะคะบลูทูธได้ค่ะ เครื่องเล่นนะคะก็จะเป็นตัวจอ Android นะคะติดตั้งจากโรงงานนะคะของแท้จากโรงงานเลยนะคะเดิมๆนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ สวยๆเลยค่ะเบาะเดิมๆนะคะไม่มีขาดเลยนะคะ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ Auto นะคะ สวยๆเลยนะคะ ภายในนะคะ สภาพใหม่เลยนะคะ อ่า สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะ ตามมาเลยค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะเครื่องเดิมๆนะคะ สวยเลยนะคะไม่มีเยิ้มนะคะเราให้ดูกัน นะคะ สภาพอะไหล่ทุกชิ้นเดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนหรือตกแต่งใดๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวคานก็คานเดิมๆนะคะ คานเดิมจากโรงงานเลยนะคะ รถของเรานะคะไม่มีการตัดต่อนะคะ การันตีได้เลยค่ะเราคัดสรรเกรด เอ คุณภาพนะคะมาให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ เดิมๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะพาชมรอบๆคันแล้วก็ภายในแล้วก็ห้องเครื่องกันนะคะสวยขนาดไหนนะคะ ลูกค้านะคะคนไหนสนใจอยากดูรถตัวจริงนะคะสามารถมาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์รถยนต์มือสองนะคะอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะสาขาที่หนึ่งอยู่ ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะสาขาที่สองค่ะ อยู่บนถนน ใหญ่เลยนะคะ ถนนเสรีไทยนะคะ ถัดจากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ ค่ะก่อนจากกันไปวันนี้แพตตี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ